当九死不悔，黄泉碧落。
คิดได้เช่นนี้ ย่อมรู้ถึงความเจ็บปวดของการเกิดมาพร้อมปราณพิฆาตเช่นนั้นเหตุใดเราไม่ตามน้ำเสียสละหนึ่งอย่างเพื่อประโยชน์หลายอย่าง
ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนาง เผ่ามารไม่ได้ สำนักเซียนก็อย่าได้คิด ชงเอ๋อ พวกเราไปเถอะ ช่วงนี้ใครก็ห้ามขึ้นมา ข้าไม่อยากพบใครทั้งนั้น
ช่างเถอะช่างเถอะ ทางด้านประมุขจัวข้าค่อยไปอธิบายกับเขาเอง
เอ๊ะ เมื่อครู่เขาว่าใครก็ไม่ต้องมานั่นรวมเราสองคนด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อาจารย์ข้าขอโทษข้าทำท่านลำบากใจอีกแล้ว
เฮ้อ เหรอ ผิดกัดหทัย
อาจารย์ อาจารย์ข้าไม่อยากแต่งงานข้าไม่อยากห่างจากท่าน ข้าเพียงอยากอยู่บนเขาไผ่ม่วงกับอาจารย์ ข้าไม่ชอบประมุขน้อยจัว หัวใจข้ามีเพียงอาจารย์ผู้เดียว อาใหญ่กล่าวว่าข้าถูกเลือกเป็นร่างสถิตของกระบี่นีหลุน เกิดมาพร้อมปราณพิฆาต อาจจะนำมาซึ่งเคราะห์พิบัติครั้งใหญ่ ข้ากลัวมากจริงๆ แต่ว่า ข้าไม่อยากให้อาจารย์ต้องลำบากไปด้วย เลยเสนอตัวไปอยู่ในคันช่องกักวิญญาณ
ชงเอ๋อ
อาจารย์